สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมการอ่านไพ่ของแอบบี้ เย็นนี้นะคะ คำถามไพ่ของเราวันนี้คือ เขาอยากให้เราหยุด หรือ ให้เรารอ หรือเขาจะไปต่อ กับเรา นะคะ เขา ให้เรารอเขา Oh my gosh เขาอยากจะหยุดความสัมพันธ์นี้ หรือเขาให้เรารอก่อน หรือเขาขอไปต่อ นะคะ เลือกไพ่3กองนะคะกองที่1 2และ3ค่ะ กองที่1 2และ3ค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มจากไพ่กองที่1นะคะ ขอเชิญ สปิริตของไพ่กองที่1นะคะ ช่วยตอบ ว่าคนของ ผู้ที่เลือกกองที่1นั้นเขาอยากจะ หยุดความสัมพันธ์นี้ หรือเขาอยากให้เรารอ หรือ ออกมาเพียบเลย หรือเขาอยาก จะ ไปต่อ นะคะ ก็นึกถึงคนของเรา แล้วก็ รอ สักครู่นะ เดี๋ยวจะมี โต๊ะแบบว่าสัก10 เมตรนะคะจะได้ ไพ่จะได้ไม่กระเด็นหนีนะคะ ค่ะก็ บางครั้งเนี่ยเราก็ตัดสินใจลำบาก ว่าเราจะเอายังไงดีนะคะ ว่าเราเพราะเราจริงๆแล้วเราก็รักเขานะแล้วเราก็อยากจะได้ความสัมพันธ์นี้ใช่ไหมคะ เราไม่แน่ใจ เพราะว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นเรื่องของทั้งสองฝ่ายปรบมือข้างเดียวไม่ดังนะคะ เราจึงอยากรู้ว่า ถ้าเขาอยากจะไปต่อเราก็ต่อถ้าเขาอยากจะจบเราก็ให้เกียรติเขา หรือว่าเขาอยากให้เรารอนานแค่ไหนอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย เรามาถามไพ่ดีกว่าว่าไพ่จะตอบอย่างไรนะคะ พลังงานของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ขอพลังงานของผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้แอบบี้ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะคะ พยายามที่จะพูดดังนะคะ ซึ่งไม่ใช่สไตล์ตัวเอง แต่ว่าลองดูนะคะว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ อดีตของความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรนะคะสำหรับกองที่หนึ่ง มีการสนับสนุนกันนะคะ ถ้างานก็สนับสนุนกันดีช่วยเหลือกัน พยายามตอบแทนอย่างเหมาะสม และมีความรักต่อกัน เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็พูดจากันแบบมีการสื่อสารกันนะคะ แล้วปัจจุบันล่ะคะ มีการหยิบยื่นความยุติธรรมให้กัน ตามสมควร คนที่หยิบยื่นก็มีความสุขที่ได้ยื่นนะคะ มีการหยิบยื่นความรู้สึกความยุติธรรมให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเกี่ยวกับด้านทางกฎหมาย หรือว่าการทำงานหรือสถานะนะคะ ปัจจุบันสี่ดาบ แต่ปัจจุบันเป็นช่วงหยุดพักรักษาใจนะคะ ปัจจุบันเป็นช่วงหยุดพักรักษาใจ เกิดอะไรขึ้น และปัจจุบัน คุณกำลังกลับมาอยู่กับตัวเอง มุ่งหน้าหาเงินทำงาน สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง นี่คือปัจจุบันของคุณ ขอไพ่ช่วยขยายความ 4 Four of Swords หน่อยค่ะ มีคนหนึ่งไม่เปิดเผยความรู้สึก หรือว่าไม่แสดงความชัดเจน แล้วก็ความสัมพันธ์เครียดนะคะ แต่ คุณก็ หอบ เอาความรู้สึกดีๆนั้นกลับมาด้วย แม้ว่าจะต้องหยุดพักความรู้สึกนี้ไว้ก่อน เยียวยารักษาใจไว้ก่อน ช่วงนี้นะคะ ขอถามไพ่นะคะ ว่า เขา อยาก ในเมื่อความสัมพันธ์ แบบหยุดพักรักษาใจแบบนี้ มีคนเก็บกอด ความ รู้สึกนะคะ มีคนเก็บกอดความรู้สึกไว้ แล้วก็ มีคนหอบความรู้สึกนี้ไปด้วยทุกที่ นะคะ อีกคนนึงไม่อยากแสดงออก อีกคนนึง ไม่หวั่นเลย แต่คนไม่แสดงออกก็ พยายามให้ความ ยุติธรรม ตามสมควร ค่ะ แต่ ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน ขอไพ่ช่วยตอบ ว่า คนของผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้ เขาต้องการจะหยุด ความสัมพันธ์นี้จำใจดีๆไว้นะคะ ไม่ว่าไพ่จะตอบอย่างไร ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจ ทิ้งไปเลย เพราะว่าไพ่โกหกไม่ได้นะคะ แอบบี้ไม่สามารถอ่านอย่างอื่นได้ถ้าไพ่ออกมา อย่างไรก็ต้องอ่านตามนั้นนะคะ เขาอยากจะหยุดจบความสัมพันธ์นี้ หรือเขาอยากจะให้เรารอเขาก่อน หรือเขายินดีที่จะไปต่อกับเรา ไพ่บอกค่ะ ว่า ไพ่คะ เขาต้องการไปต่อไหมคะ หรือว่าเขาต้องการจบคะ เขาต้องการไปต่อนะคะ กองนี้ เขาเครียดแล้วก็นอนไม่หลับ เขาอาจจะเป็นคนที่นอนหลับยากอยู่แล้วด้วยนะคะ ยิ่งมาเจอเรื่องของคุณ ที่เป็นรักทางเลือก เห็น และถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็น เหมือนกับฝันที่เป็นจริง และอยากจะได้เป็นคู่ครองตลอดชีพ แต่วันนี้กุ้มใจเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไพ่ออกมาแบบนี้ ไม่จบ ขอไปต่อค่ะ เพราะว่า คุณ คือ เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะมาเจอคนอย่างคุณนะคะ เขาเจอคุณเนี่ย เขาคิดว่าฝันเขาเป็นจริง เขาได้คุณ เขาได้ทุกอย่าง คุณเป็น บุคคลพิเศษ ผู้มีความอ่อนโยนสุภาพ มีเป็นผู้ให้นะคะ เขาชอบตรงนี้ของคุณมาก คุณ เป็นผู้ให้เขาเสมอ คุณมีความรักมากมายให้เขาเสมอ คนอื่นต้องการอย่างอื่นจากเขานะคะ แต่คุณ เป็นผู้ให้ค่ะ ทุกอย่างคุณให้เขามากกว่าให้ตัวเอง ตอนนี้เขากุ้มใจเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ แต่เขาอยากจะไปต่อค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ อยากจะไปต่อหรือเปล่า อยู่ที่คุณแล้วนะคะ ขอเก็บไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ต่อไป เราจะถามไพ่เช่นเดียวกัน คำถามไพ่เดิม คำถาม ก็คือสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สอง สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ ขอไพ่ช่วยตอบ ผู้ที่เข้ามาเลือกกองที่สองด้วยนะคะว่า คนรักของผู้ที่เลือกกองที่สองนี้ เขาอยากจะหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ จบแค่นี้ หรือเขาขอให้รอก่อน หรือเขายินดีที่จะไปต่อค่ะ ในอดีต อ๋อ ขอโทษที โอเค ในเมื่อถามแบบนี้แล้วไพ่ตอบแบบนี้แล้วก็จะตามนั้นเลยนะคะ ก็คือ อันนี้เป็น10ถ้วย ครอบครัว บ่งบอกถึงครอบครัวอุดมสมบูรณ์ แต่การอ่านไพ่ต้องดูบริบท ขอเปิดเพิ่ม โอ้โห อยากจะแต่งงานกับคุณแล้วสิ อยากจะอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่ากลัวว่าคุณจะตั้งด่าน กลัวคุณจะไม่เอา เพราะว่า คุณง้อด้วยความ แล้วก็อยากจะเดินทางมาหา อย่างไว ไพ่กองนี้นะคะ ไพ่บอกว่า เขาเห็นคุณเป็นความสุข เป็นครอบครัว เป็นความสมบูรณ์บริบูรณ์ของชีวิตเขา เขาคิดถึงคุณในระยะยาวนะคะ เขานึกถึงชีวิตบั้นปลายเลย เขาอยากอยู่ร่วมกันกับคุณ อยากจะย้ายเข้าไปอยู่กับคุณเลย อยากจะให้คุณย้ายเข้าไปอยู่กับเขาก็ได้นะคะ ใจเขาปรารถนาแบบนั้น แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น เขากลัวว่าคุณจะตั้งด่าน กลัวว่าคุณจะไม่เปิดใจรับ เพราะสิ่งที่เขาทำนั้นมันหนักนะคะ สิ่งที่เขาทำกับคุณ เขาปล่อยให้คุณเหน็บหนาว ถูกทอดทิ้ง พิการยากจน เขาทำแบบนี้ เขาเสียใจ เสียดาย เขาทำพลาดไปแล้วนะคะ และเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี คิดไม่ออก ไม่รู้ว่าจะทำไงดี อยากจะให้ความสมดุลกับความสัมพันธ์นี้ ทำให้คุณทุลักทุเล ด้วยความใจร้อนของเขา วู่วามมุทะลุดุดัน แต่เขาขอให้คุณรอเขาหน่อยได้ไหม เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ เพิ่งจะเริ่ม เพิ่งจะคิดได้ ขอรอก่อน ยังตัดสินใจไม่ถูก รอหน่อยได้ไหม นะคะ กองที่สอง เขาขอให้รอค่ะ อย่าเพิ่งด่วนทิ้งเขาไป รอเขาก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ในอดีตเป็นยังไงของกองที่สอง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงคะในอดีต 10 เหรียญ และ แฮงแมน โอเค อันนี้เป็นแฮงแมนกลับหัวนะคะ แฮงแมนกลับหัว ความสัมพันธ์ในอดีตดีมากเลยค่ะ มีความสุข มีพรั่งพร้อมทุกอย่าง รู้สึกดี เป็นครอบครัวเป็นหนึ่งเดียวกัน มีทุกอย่างมีพร้อม มีเงินมีทอง นะคะ มี สมบูรณ์ไปหมด พร้อมไปหมด แล้วก็มีการตื่นรู้ มีความเข้าอกเข้าใจกัน มีการดำเนินความสัมพันธ์ที่ดี แล้วปัจจุบันล่ะคะ ปัจจุบันความสัมพันธ์ของผู้ที่เลือกกองที่สองกับคนที่เขา เก็บไว้ในใจนี้ ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรคะ The Hierophant Page of Wands ความสัมพันธ์ ปัจจุบันก็คือขอทำงานความสัมพันธ์ใหม่ นะคะ เขา เพิ่งจะเริ่มอยากจะทำงานในความสัมพันธ์ นะคะ Page of Wands เป็นการเริ่มต้นทำงานใหม่ เริ่มต้นทำงานในความสัมพันธ์ใหม่ The Hierophant นะคะ เป็นคนที่ The Hierophant นี่ ขอเดี๋ยวนะคะ ขอนึกโยงไปถึงไพ่ที่เปิดเมื่อกี้ก่อนนะคะ เขาเป็นคนที่อยู่ในกรอบอยู่ในขนบธรรมเนียม อาจจะหัวโบราณก็ได้นะคะ หรือว่า เขาเป็นคนดีมีศีลธรรม นะคะ เขา อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้อง นะคะ ถ้าจะ อยู่ด้วยกัน ก็ทำอะไรให้มันถูกต้อง แต่เขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ เพิ่งจะเริ่มต้นแต่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ ก็ขอให้คุณรอก่อน นะคะ ค่ะ กองที่สอง รอหน่อยนะคะ ค่ะ สำหรับไพ่กองที่สาม ขอไพ่ช่วยตอบ พลังงานของผู้ที่เลือก ไพ่กองที่3ว่าเขาอยากจะหยุดความสัมพันธ์นี้ หรืออยากจะให้รอ หรือ ไปต่อเลย ขอไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอไพ่ช่วยบอกว่าความสัมพันธ์ในอดีตของคนที่เลือกกองที่3นี้เป็นอย่างไรคะ Knight of Pentacles Five of Cups Five of Cups ขอไพ่ขยาย Five of Cups นะคะ โอเค ค่ะ ในอดีต นะก็ มีคนหนึ่งที่ นิ่ง แต่รอที่จะเข้ามาให้ความมั่นคง นะคะ แล้วก็ เป็นความ รักความผูกพัน ตั้งแต่ เหมือนกันทั้งคู่นะคะ คือ เป็นใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย นะคะ ในอดีต แล้วก็ เกิดอะไรขึ้นคะปัจจุบัน ความสัมพันธ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรคะ The World มีการสิ้นสุด ของ เส้นทางเดิมนะคะ อะไรที่ไม่ดีจบแล้ว นะคะ อะไรที่ ไม่ดีจบ อะไรที่เป็นพิษก็จบแล้วนะคะ เริ่มต้นใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี นะคะ และ คนของคุณ ยืดอก หรือคุณก็ได้นะคะ ยืดอกเตรียมฉลองชัยชนะ ปัจจุบัน ค่ะ เป็นแบบนี้ ขอไพ่ช่วยตอบหน่อยนะคะว่า เอ๊ะ ยังไม่ตอบนะ ไพ่กองนี้นะคะ เบลอนิดนึงขอโทษนะคะ ขอไพ่ช่วยตอบหน่อยนะคะว่า คนของกองที่3นั้น ต้องการจะทำอย่างไรต่อ ไปกับความสัมพันธ์นี้ Seven of Swords 7 ดาบ The Devil The Hierophant Hangman คนนี้เขาขอพักนะคะ ความสัมพันธ์ไว้ก่อน ค่ะ เขาขอพักความสัมพันธ์ไว้ก่อน เพราะว่าเขาทำ เรื่องที่ ไม่อยากให้คุณรู้ แต่คุณดันไปรู้นะคะ คนนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้นะคะ ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ แล้วคุณก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ มีความผูกพันกันนะคะ ตัดกันไม่ขาด แต่ว่า ไพ่บอกว่า คุณจะ สมหวังนะคะ เป็นในทางที่ดี เพียงแต่ว่าวันนี้นะคะ เพื่อผลดีกับคุณ เพราะว่า คนที่เราพูดถึงกองที่3นี่นะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็น พูดแรงไปหรือเปล่านะ โรคจิตนิดๆนะคะ อาจจะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะ ที่แบบ เป็นศิลปิน นะคะ เป็นศิลปินนิดๆนะคะ คือแบบโรคจิตนิดๆนะคะ ก็ แต่คุณก็ รักเขานะคะ ความผูกพันนี้มันตัดกันไม่ได้อะ บางทีอาจจะชอบทำให้คุณขายหน้าคนอื่น อาจจะชอบพูดแรงๆกับคุณ ติดนิสัยแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาเสียใจทีหลัง แต่ว่า เขาก็มีความเป็นคนดีอยู่นะคะ The Hierophant นะคะ เขาก็มีคุณธรรมอยู่ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดี เพราะว่าได้ทำอะไรไว้นะคะ ก็หนึ่งเขาอาจจะมีความลับกับคุณบางอย่างที่บอกคุณไม่ได้แล้วกลัวคุณรู้ เพราะคุณก็ไม่ธรรมดานะ คุณก็เป็นคนมีความสามารถฉลาดปราดเปรื่องเหมือนกัน เขาไปทำอะไรลับหลังไว้เขาก็อายนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบ toxic ด้วยนะคะ เป็นคนแบบมีเป็นพิษด้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนักหนานะ เขาก็เป็นคนดีมีคุณธรรมนะคะ เขาแค่อยากพักนะคะ พักเพื่อที่จะไปปรับปรุงตัวเองนะคะ ปรับปรุงตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์จะเป็นแบบนี้นะคะ ดี แล้วก็เตรียมฉลองชัยชนะนะคะ แต่ตอนนี้ ขอพักไปรักษาใจตัวเอง รักษานิสัยที่ไม่ดีของตัวเองก่อนนะคะ ก็พักก่อน แฮงแมนยังไม่จบ แขวนไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ใจเย็นๆนะคะ เราจะต้องสร้างพลังบวก ทำตัวเองให้มีความสุข แล้วเราจะได้ดึงดูดความสุขนั้นเข้ามาหาเรานะคะ หาอะไรทำให้เรารู้สึกดีนะคะ ออกไปออกกำลังกาย กินอาหารอร่อยๆที่เราชอบนะคะ หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุข ดูหนังตลก หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่เราไม่รู้สึกแย่ ห่อเหี่ยวใจไม่เอานะคะ เราสามารถสร้างความสุขได้ในทุกเรื่องนะคะ ขอบคุณจักรวาลกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ยินดีทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและยินดีเสมอค่ะ ชีวิตคือการเรียนรู้ทุกอย่างคือประสบการณ์ คิดบวกนะคะ สวัสดีค่ะ